TomatoChan Channel สวัสดีค่ะ วันนี้โทเมจังได้หยิบหนังสือน่าสนใจ เป็นหนังสือวรรณกรรมเยาวชนแฟนตาซีสนุกสนุก ร้านลึกลับกับขนมวิเศษเซนิเท็นโด ผู้เขียนคือคุณฮิโรชิมะเรโกะ แปลโดยคุณกิ่งดาวไตรยสุนันท์จากนานมีบุ๊กส์ค่ะ ซึ่งในหนังสือจะแบ่งเป็นตอนย่อยๆภายใน สี่ ตอน ตอนนี้หนังสือก็ออกมาถึง เก้า เล่มแล้วค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นเพียงเล่าเรื่องราวโดยสรุปให้ฟังนะคะ ส่วนใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โทเมจังทำคลิปต่อไป ส่วนเรื่องราวจะเป็นประมาณไหน ลองฟังกันดูได้เลยค่ะ คุณจะคิดอย่างไร ถ้าความปรารถนาในใจของคุณกลายเป็นจริง เพียงแค่จ่ายเงินซื้อขนมความปรารถนานั้นก็กลายเป็นจริง มีเพียงคนที่โชคดีเท่านั้นที่จะได้พบกับร้านเซนิเท็นโด ไม่ว่าผู้นั้นจะปรารถนาอะไร เบนิโกะก็จะช่วยให้เป็นจริงได้ด้วยขนมแสนอร่อยของเธอ ตอนที่หนึ่ง เจลลี่นางเงือก เริ่มต้นมาด้วยเสียงดังกึกกักของกล่องจับรางวัลทรงแปดเหลี่ยม ที่ภายในบรรจุลูกเหล็กกลมๆ บนผิวด้านนอกสลักอักษรไว้ว่า สิบ ปีโชวะที่ สี่สิบสอง เมื่อลูกเหล็กร่วงลงมาเสียงใครบางคนกระซิบแผ่วเบาพูดกับตัวเองว่า ของนำโชควันนี้คือเหรียญสิบเยนจากปีโชวะที่ สี่สิบสอง ถ้ามีลูกค้านำของนำโชคมาให้คงดีไม่น้อย ต้องขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนะคะ ตามปฏิทินการนับของญี่ปุ่น ประกอบด้วยศักราชเช่น โชวะ เฮเซ เรวะ และเลขศักราช ปีโชวะที่ สี่สิบสอง ตรงกับคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเจ็ด หรือพุทธศักราช สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ มายุมิเป็นเด็กสาววัยประถมที่เกลียดการว่ายน้ำเป็นอย่างมาก แต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปการเรียนวิชาพละจะเป็นการว่ายน้ำ แต่พอคิดว่าจะต้องลงสระน้ำ มายุมิก็รู้สึกตื่นตระหนกทุกที เพราะว่ามายุมิว่ายน้ำไม่เป็น ยิ่งกว่านั้น ยังกลัวการจมน้ำเป็นอย่างที่สุด มายุมิคิดกับตัวเองแค่ว่า ถ้าหากถูกน้ำเย็นๆกลืนลงไป จนจมเหมือนก้อนหิน จะขึ้นจากน้ำก็ไม่ได้ ถ้าตายไปจะทำยังไงล่ะ สิ้นสุดความคิด เธอตะกุยน้ำอย่างแรง กลืนน้ำเข้าไปหลายอึก จนครูต้องกระโดดลงมาช่วย เป็นสภาพที่น่าอายต่อหน้าเพื่อนๆ ครั้งจะบอกคุณแม่ขอคุณครูว่าไม่ให้ลงสระ แม่ก็จะต้องดุแน่ๆ มายุมิคิดไม่ตกระหว่างกลับบ้าน เธอคิดว่า ถ้าว่ายน้ำเป็นก็ดีสิ จะได้เลิกกลัวน้ำ ถ้าเลิกตื่นตระหนกก็คงว่ายน้ำเป็นไปนานแล้ว ในขณะที่กำลังเดินกลับบ้าน มายุมิได้ยินเสียงใครบางคนเรียกอยู่ไกลๆ มายุมิรู้สึกแปลกใจ เพราะเส้นทางที่มายุมิกลับบ้านนั้น เป็นย่านร้านค้าที่เดินกลับประจำ แต่กลับมีร้านค้าที่มายุมิไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวร้านดูเหมือนติดอยู่กับกำแพงข้างทางเหมือนเป็นร้านที่พยายามซ่อนตัวจากร้านอื่นๆ แต่หน้าร้านมีขนมหลากสีวางอยู่เรียงราย มายุมิรู้สึกสนใจเลยขอลองแวะไปดูสักหน่อย เธอจึงเดินเข้าไปในตรอกแคบๆนั่น เดินลึกเข้าไปแต่ละก้าว เสียงภายนอกก็ค่อยๆเงียบลง จนความเงียบเข้ามาปกคลุม มายุมิไม่ได้เอะใจอะไร เพราะสนใจแต่กับร้านที่อยู่ด้านหน้า มันคือร้านขนมเซนิเทนโด ภายในร้านมีขนมแปลกๆเต็มไปหมด เหมือนพวกมันมีพลังพิเศษทุกชิ้น แถมชื่อก็ยังแปลกด้วย เช่น ลูกกวาดตาแมว เม็ดอมแคลเซียมอร่อยเข้ากระดูกดำ คาราเมลเสบียงทหาร เจลลี่วิญญาณเด้งดึง และอื่นๆอีกมากมาย ขนมแต่ละอย่างมายุมิไม่เคยเห็นมาก่อน มายุมิเดินสำรวจร้านอย่างเพลิดเพลิน หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมา หญิงคนนั้นสวมกิโมโนสีแดง ลายเหรียญห้าเยน รูปร่างอ้วนท้วม ผมขาวทั้งหัว แต่กลับไม่มีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูไม่ใช่หญิงสาว ก็วัยคุณป้านั่นแหละ คุณป้ากล่าวทักทายมายุมิเป็นอย่างดี แล้วบอกกับมายุมิว่ามีเพียงผู้โชคดีเท่านั้นที่จะได้พบกับร้านเซนิเทนโด ความปรารถนาของลูกค้าผู้โชคดี เบนิโกะผู้นี้จะช่วยให้เป็นจริงอย่างแน่นอน ใช่แล้วค่ะ คุณป้าคนนี้ชื่อเบนิโกะ เป็นเจ้าของร้านแห่งนี้ เบนิโกะถามเรื่องความปรารถนาของมายุมิ มันไม่ใช่คำเชื้อเชิญซื้อขนม แต่มายุมิตอบตามจริงทันทีว่า เธออยากว่ายน้ำเป็น เบนิโกะจึงหยิบขนมที่เป็นกล่องประมาณเท่ากล่องดินสอ แล้วยื่นให้มายุมิ หน้ากล่องเขียนว่า เจลลี่นางเงือก ทันทีที่มายุมิเห็นก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่า เธอต้องเอามันมาให้ได้ เธอรีบถามราคาทันที เท่าไหร่คะ เบนิโกะก็จึงรีบตอบ สิบเยนเจ้าค่ะ มายุมิไม่รอช้า รีบหาเงินสิบเยนยื่นให้เบนิโกะ เบนิโกะเธอพูดว่า อืม เหรียญสิบเยนจากปีโชวะที่สี่สิบสองไม่ผิดแน่ แล้วยื่นกล่องขนมให้กับมายุมิ มายุมิรีบกอดกล่องนั่นไว้แน่น ความสุขเมื่อได้รับสิ่งปรารถนาแผ่เต็มหัวใจ ก่อนจากไปเบนิโกะได้ย้ำกับมายุมิไว้ว่า ในกล่องมีกระดาษให้อ่านโดยละเอียด แล้วยังกำชับอีกว่า ต้องอ่านให้ดีนะ มายุมิรีบตอบตกลงรับปาก แล้วรีบกลับบ้านเพื่อเปิดกล่องเจลลี่นางเงือกทันที ในกล่องมีห่อพลาสติกบรรจุผงเจลลี่ และกล่องพลาสติก ลักษณะคล้ายหลุมพิมพ์รูปนางเงือก มีกระดาษแนบไว้ภายในเขียนถึงวิธีการผสมเจลลี่ มายุมิอ่านวิธีการทำ ยังไม่ทันได้อ่านถึงบรรทัดสุดท้าย เธอก็รีบเข้าครัวไปเตรียมน้ำสำหรับผสมเจลลี่ ผงเจลลี่กับน้ำอีก สี่สิบ มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเจลลี่ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนข้นๆ การจะทำให้ทานได้จะต้องรอถึงหนึ่งชั่วโมง เมื่อครบเวลา มายุมิแกะพิมพ์ออก เจลลี่เป็นรูปนางเงือกสวยงาม แต่แปลกตรงที่ส่วนผมเป็นสีเขียวสดใส ลำตัวเป็นสีขาว หางเป็นสีฟ้า น่าแปลก ที่ผงตอนผสมเป็นแค่สีฟ้าแท้ๆ เจลลี่นางเงือกดูสวยจนมายุมิไม่กล้ากิน แต่ก็ขอเลียหน่อยแล้วกัน อืม เจลลี่อร่อยมาก มีฟองฟูฟูซ่าซ่า เหมือนโซดารสชาติหวานๆเหมือนมะม่วง ความอร่อยของเจลลี่ทำให้มายุมิอดใจไม่ไหว รีบเขมือบเจลลี่ทันที คืนนั้นมายุมิฝันว่าตัวเองเป็นนางเงือก พอตื่นขึ้นมารุ่งเช้า มายุมิก็พบว่าตัวเองคอแห้งมาก กินนมและน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หายคอแห้ง เมื่อชั่วโมงพละมาถึง มายุมิเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ เธออยากจะลงสระเป็นที่สุด ตอนนี้น้ำที่เคยน่ากลัวไม่น่ากลัวอีกต่อไป มายุมิอยากจะกระโดดลงน้ำจะแย่ มายุมิไม่รอทำการกายบริหารและอาบน้ำก่อนลงสระ รีบกระโจนลงสระทันที เมื่อลงสระได้อาการคอแห้งก็หายเป็นปลิดทิ้ง ครูพากันร้องตกใจรีบลงมาช่วยมายุมิ แต่มายุมิว่ายน้ำคล่องแคล่วเหมือนปลา จนครูจับตัวไม่ทัน จนยอมแพ้ไปเอง เธอว่ายน้ำได้ทุกท่า ว่ายน้ำคล่องกว่าเดินบนบกซะอีก เมื่อหมดชั่วโมงพละ มายุมิก็ต้องขึ้นจากน้ำโดยไม่เต็มใจ อาการคอแห้งก็กลับขึ้นมาอีกครั้ง และรุนแรงมากกว่าเดิม ทุกคนต่างชื่นชมมายุมิ แต่เธอไม่สนใจ เธอรู้สึกไม่สบายตัวมากกว่า ผิวแห้งตึง เมื่อถึงกลางวัน เธอก็ทนไม่ไหว ขาคันยุบยิบ จนต้องเกาแรงๆ จนทำให้มีเสียงประหลาดดังขึ้น เปรี้ย เศษสีฟ้าบางๆ คล้ายแก้วร่วงลงมา พอดูดีๆแล้ว กลับเป็นเกล็ดปลา มายุมิตกใจ รีบวิ่งเข้าห้องน้ำปิดล็อกประตูแล้วเลิกกระโปรงออกดู พบว่าบริเวณต้นขามีเกล็ดปลาสีฟ้างอกออกมา ตอนแรกก็มีแค่ส่วนเดียว แต่ในขณะที่มองอยู่เกล็ดก็งอกขึ้นมาแผ่ขยายเป็นวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ มายุมิพยายามแกะเกล็ดปลาออก ส่วนที่เพิ่งงอกพอแกะได้ แต่ส่วนที่งอกนานแล้ว แกะยังไงก็แกะไม่ออก แถมยังเจ็บปวดอีกด้วย เวลาพักเที่ยงใกล้หมดแล้ว มายุมิไม่รู้จะทำยังไงดี เลยหนีกลับบ้านโดยไว วิ่งก้มหน้าก้มตาจนถึงบ้าน โชคดีที่แม่ไม่อยู่ แม่น่าจะออกไปซื้อของ มายุมิไม่รอช้า รีบก้มดูขาของตัวเอง เกล็ดปลาแผ่ขยายเป็นวงกว้าง ขยายมาถึงเข่าแล้ว แถมยังรู้สึกคอแห้งอย่างแรง ไม่ใช่แค่คอที่แห้ง เกล็ดปลาก็ยังแห้งผากจนทรมาน มายุมิรีบกระโจนลงอ่างน้ำ ทั้งที่ยังสวมเสื้อผ้าอยู่ และค่อยสงบสติลงและคิดทบทวนอย่างหนัก ขณะแช่อยู่ในน้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เหตุผลที่เกิดขึ้น นึกออกได้เพียงข้อเดียวเท่านั้นก็คือเจลลี่นางเงือก ความคิดแล่นไปต่างๆนานาว่าขาของเธอจะต้องมีผังผืดงอกออกมา ไม่นานขาของเธอก็อาจจะเป็นปลาก็ได้ การว่ายน้ำได้ก็ดีอยู่หรอก แต่ต้องไม่ใช่แบบนี้สิ มายุมิน้ำตาร่วง ก็คิดถึงกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาได้ ที่เบนิโกะกำชับนักหนาว่าต้องอ่านให้ดี มายุมิเดินเปียกโชกไปหยิบกระดาษแผ่นนั้น ยืนอ่านสิ่งตัวเองอ่านข้ามไป นั่นคือคำเตือน คำเตือนที่บอกไว้ว่า หากกินเจลลี่แล้วต้องดื่มน้ำผสมเกลือหนึ่งช้อนตามหนึ่งแก้ว ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นนางเงือก มายุมิได้แต่โทษตัวเองที่ไม่ยอมอ่านให้ละเอียด น้ำตาไหลพรั่งพรู แต่ถัดจากคำเตือนยังมีอีกข้อความหนึ่ง วิธีแก้หากลืมดื่มน้ำเกลือแล้วร่างกายเริ่มเปลี่ยนเป็นนางเงือก ให้ทำเจลลี่รูปมนุษย์ที่อยู่ในซองแล้วรับประทาน แต่ถ้าเป็นนางเงือกเต็มตัวแล้วจะไม่ได้ผลขออภัยด้วย มายุมิแปลกใจกับแม่พิมพ์รูปมนุษย์มีด้วยหรอ รีบควานหาในกล่องก็พบว่ามันซ้อนอยู่กับแม่พิมพ์นางเงือก แต่ผงเจลลี่หมดแล้ว มายุมิรีบค้นหาผงเจลลี่ หวังว่าจะโชคดีเหมือนหาแม่พิมพ์รูปมนุษย์เหมือนครั้งแรก ชัยโย โชคเข้าข้างมายุมิ เธอเห็นซองพลาสติกขนาดเล็กซ่อนอยู่ก้นกล่อง มันคือผงเจลลี่ มายุมิไม่รอช้า รีบผสมเจลลี่ คราวนี้สีของเจลลี่เป็นสีขาวๆ แล้วจากนั้นก็ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง แต่ยืนรอแบบนี้คงไม่ไหวแน่ เพราะร่างกายแห้งผากเกินไป มายุมิถือเจลลี่พร้อมนาฬิกาเข้าไปในห้องน้ำ ตอนนี้เท้าของเธอเริ่มเป็นครีบปลาแล้ว มายุมิตั้งหน้าตั้งตารอให้ถึงเวลา ขาสองข้างก็เริ่มติดกันแล้ว ได้โปรดเถอะไวๆหน่อย มายุมิจิ้มเจลลี่ดูขณะที่ใจเต้นรัว เจลลี่ก็ยังไม่แข็งทั้งชิ้นดี แต่จะใจร้อนไม่ได้ เพราะกลัวไม่ได้ผล เหลืออีกสามนาทีก็จะครบชั่วโมงแล้ว ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านก็ดังขึ้น คุณแม่กลับมาแล้ว คุณแม่พบว่าน้ำนองเต็มไปทั่วบ้าน ก็รู้ได้ทันทีว่ามายุมิกลับบ้านมาแน่ๆ คุณแม่เรียกหามายุมิ มายุมิที่กำลังจะกลายร่างเป็นนางเงือกก็ร้อนใจ เจนลี่ก็ยังไม่ได้เวลา แม่ก็กำลังจะเข้ามาแล้ว เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที คุณแม่เรียกหามายุมิอยู่หน้าห้องน้ำ มายุมิรอไม่ไหวแล้ว เธอต้องกินเจลลี่ตอนนี้เท่านั้น เธอรีบหยิบเจลลี่เข้าปากทันทีโดยไม่เคี้ยว แม่เปิดประตูยื่นหน้าเข้ามา มายุมิเบิกตาโพลง แม่ถามด้วยความสงสัย ทำไมลงไปแช่อ่างทั้งๆที่สวมเสื้อผ้าอยู่ มายุมิได้แต่ตอบเบาๆว่า ร้อนค่ะ พลางพยายามย่อตัวลงไม่ให้แม่เห็นขาของเธอ แม่เรียกมายุมิขึ้นจากน้ำ มายุมิกลั้นใจลุกจากอ่าง แล้วก็โล่งใจเมื่อเห็นว่าเกล็ดปลาหายไป จนเธอน้ำตาไหล เธอไม่เป็นนางเงือกแล้ว แต่ยังขาดไปหนึ่งนาที ผลลัพธ์เลยไม่ออกฤทธิ์เต็มประสิทธิภาพ ทุกอย่างไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม หลงเหลือไว้แต่ความสามารถว่ายน้ำของเธอ ที่ตอนนี้มายุมิไม่กลัวน้ำแล้ว แถมยังว่ายน้ำได้นิดหน่อย คงเป็นฤทธิ์ของเจลลี่นางเงือกนั่นแหละ ครั้งเมื่อมายุมิอยากจะไปซื้อขนมร้านเซนิเทนโด ก็ไม่สามารถพบร้านนั้นได้อีกแล้ว เธออยากรู้ว่าเด็กๆคนอื่นๆจะซื้อขนมอะไร แต่อยากรู้แค่ไหนก็ไม่อาจพบกับร้านเซนิเทนโดได้อีกแล้ว มายุมิคิดถึงเรื่องนั้นขณะที่กำลังเดินไปสระว่ายน้ำ เธอเริ่มสนุกกับการว่ายน้ำ และเธอไม่รู้เลยว่าในอนาคตข้างหน้าของเธอนั้นจะเป็นนักว่ายน้ำที่มีชื่อเสียง เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เป็นเพียงตอนแรกของเรื่องร้านลึกลับกับขนมวิเศษเซนิเทนโดค่ะ ใครที่ต้องการอ่านฉบับเต็ม สามารถซื้อได้จากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้โทเมจังขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ